ข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ข้อที่ 17 คำถามถามว่าโจทย์ต่อไปนี้ค่ะ มีค่าเท่าใด อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาพิจารณาตรงส่วนที่เป็นขอบเขตสีม่วงตรงนี้ก่อน ก็คือส่วนที่อยู่ใน square root ตรงนี้ค่ะ ในการหาเลขยกกำลังอะค่ะ ถ้าเกิดเราพบว่าเลขยกกำลังอะค่ะ มีฐานที่เหมือนกัน เราจะนำตัวเลขชี้กำลังอะค่ะ ของตัวตั้งอะค่ะ ลบด้วยของตัวหาร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเจอ a ยกกำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะคะ ผลลัพธ์จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ซึ่งในที่นี้เช่นเดียวกัน เราจะพบว่าจะมีเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ ก็คือเลข 6 ที่เป็นตัวที่อยู่ข้างบน แล้วก็มีตัวที่อยู่ข้างล่าง ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นเอา 6อะค่ะ เลขชี้กำลังทั้ง 2 อันมาลบกัน ลบ 3 แล้วก็ลบ 10 ค่ะ ส่วนเลขชี้กำลังของที่มีฐานเป็น2อะค่ะ มีอยู่ตัวเดียวก็คือ 2 ยกกำลัง 13 ส่วนเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลข 3 ก็จะมี 3 ยกกำลัง 10 หารอยู่กับ 3 ยกกำลังลบ 9 เราก็จะจับเลขชี้กำลังมาลบกันเป็น 10 ที่ลบกับลบ 9 ค่ะ ลบ 3 ลบ 10 ค่ะ กลายเป็นลบ 13 ตัวนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิม ส่วน 10 ลบกับลบ 9 ลบคูณลบกลายเป็นบวก ก็จะได้เป็น 10 บวก 9 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 19 ตัวนี้มีฐานเป็น 2 ตัวนี้มีฐานเป็น 3 ส่วนตัวนี้มีฐานเป็น 6 จากกฎของเลขยกกำลังบอกว่า ถ้าเกิดเรามี a คูณอยู่กับ b แล้วทั้งหมดเนี้ยค่ะ ยกกำลัง n เราสามารถกระจายเลขชี้กำลังไปแต่ละตัวที่อยู่ในวงเล็บได้ กลายเป็น a กำลัง n คูณ b กำลัง n จาก 6อะค่ะ เราสามารถเขียนใหม่กลายเป็น 2 คูณ 3 ทั้งหมดนี้ยกกำลังลบ 13 ค่ะ ตัวอื่นยังคงอยู่เหมือนเดิม จากความสัมพันธ์นี้ค่ะ เราก็สามารถกระจายเลขยกกำลังเข้าไปข้างในแต่ละตัวที่อยู่ในวงเล็บได้เลย กลายเป็น 2 ยกกำลังลบ 13 คูณ 3 ยกกำลังลบ 13 ค่ะ ตัวอื่นๆก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะได้เลขยกกำลังฐาน 2 เพิ่มขึ้นมา เลขยกกำลังฐาน 3 เพิ่มขึ้นมาค่ะ ในการคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน เราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน หมายความว่าถ้าตัวนี้เป็นฐาน 2 เหมือนกันค่ะ คูณกันอยู่ เลขชี้กำลังก็จะต้องเป็นลบ 13 บวก 13 เช่นเดียวกับฐาน 3 ค่ะ ก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลังลบ 13 บวกกับ 19 ลบ 13 บวก 13 กลายเป็น 2 ยกกำลัง 0 ลบ 13 บวก 19 กลายเป็น 3 ยกกำลัง 6 ค่ะ เลขอะไรก็ตามที่มีเลขชี้กำลังเป็น 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ดังนั้นผลลัพธ์ในก้อนสีม่วงตรงนี้ค่ะ จึงมีค่าเท่ากับ 3 กำลัง 6 ต่อไปเรามาดูในส่วนที่เป็นสีชมพูกันบ้างค่ะ ก็คือส่วนนี้ค่ะ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน ก็คือเป็นฐาน 3 เหมือนกันคูณกัน เราจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน 2 บวก 6 ค่ะ ข้างบน ส่วนข้างล่างก็ฐาน 3 เหมือนกันคูณกันอยู่ เราก็จะจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็นลบ4บวก10ค่ะ2บวก6กลายเป็น3กำลัง8ข้างล่างลบ4บวก10ค่ะ ก็จะกลายเป็น3กำลัง6อันนี้ก็คือเลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกันอยู่ เราจะนำเลขชี้กำลังอะค่ะมาลบกัน ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง8ลบ6ค่ะ8ลบ6ได้เป็น3กำลัง2นี่ก็คือผลลัพธ์ในส่วนของก้อนสีชมพูตรงนี้ค่ะทำให้เราได้ว่าตรงนี้ค่ะก็จะกลายเป็น square root ส่วนก้อนสีม่วงตรงนี้ก็คือ3กำลัง6หารด้วย square root ก้อนสีชมพูตรงนี้ก็คือ3ยกกำลัง2ค่ะ จากความสัมพันธ์ที่บอกว่าถ้าเกิดเราเจอ square root a ค่ะ รากที่ n จะเท่ากับ a ยกกำลัง1ส่วน n ซึ่ง square root ตรงนี้ค่ะมันมีรากอยู่ข้างหน้าก็คือเป็นรากที่2นั่นเองแต่ว่าเราไม่ได้เขียนไว้ถ้าเกิดไม่มีตัวเลขใดๆเขียนไว้อะค่ะก็จะหมายถึงรากที่2เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา n ที่ตรงนี้ค่ะมาหารกับเลขชี้กำลังตรงนี้ได้ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง6ค่ะหารด้วยรากก็คือ2ค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังรากที่2ของ3กำลัง2ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2ที่หารด้วย2ค่ะ6หาร2ค่ะกลายเป็น3ค่ะ2หาร2กลายเป็น1ก็จะเหลือ3ยกกำลัง1หรือ3นั่นเอง3กำลัง3ก็คือ3คูณกัน3ครั้งหรือก็คือ27นั่นเองเราอาจจะคิด27หาร3ก็ได้หรือเราอาจจะใช้วิธีการคำนวณเลขยกกำลังที่หารกันก็ได้ค่ะถ้าหารกันปุ๊บเราจะนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้เป็น3ยกกำลัง3มาค่ะลบด้วยตัวนี้มียกกำลัง1ค่ะ ก็จะต้องลบด้วย1กลายเป็น3กำลัง2 3ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ9เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบ9ค่ะ ในการเขียนคำตอบลงในกระดาษคำตอบอะค่ะเราก็จะเขียนคำตอบเป็น 009.00 ค่ะ น้องๆคนไหนทำข้อนี้ได้อย่าลืมเม้นบอกกันไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ